สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม แยก ศรีนุช เป็นแยกที่รถติดมากครับ เหตุตอนสร้างรถไฟฟ้า ก็ไม่ยอมสร้างสะพานลอยข้ามกัน จะทำทางลอดอุโมงค์ก็ไม่ยอมทำกัน ดัน มาใช้ไฟแดงเหมือนเดิม แต่ก่อนก็ปิดไฟแดงนะห้ามเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวารถไม่ติด วิ่งคล่องแคล่ว พอสร้างรถไฟฟ้าเสร็จแล้วมาเปิดไฟเขียวไฟแดง รถติด รถติดมากกว่าเก่าอีก ผมขอเสนอเสนอผมขอเสนอแนะแนะนำผู้กำกับสน.พระโขนงนะ น่าจะห้ามเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไปเลย ให้เขาวิ่งไปกลับรถเอา รถที่มาจากซีคอนก็ไปกลับรถใต้สะพาน แล้วไปจากบางกะปิ ก็ไปกลับรถข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็อ่อนนุชได้เหมือนกันเหมือนแต่ก่อน ไอตอนสร้างรถไฟฟ้าก็ทำแบบนี้รถไม่ติดเลยวิ่งคล่องแคล่ว พอเปิดไฟแดงรถติดมากครับ ผู้กำกับสน.พระโขนงครับ ช่วยแก้ไขหน่อยนะครับ ประชาชนเดือดร้อนมากเลย ผมจะวิ่งซ้ายมาแล้วก็มาเลาะซ้ายเลาะซ้ายวิ่งซ้ายมาที่เห็นวิ่งซ้ายเมื่อไร อาจจะมาถ่ายรถที่รถติดฮะ ผมวิ่งซ้ายเบี่ยงซ้ายมาเรื่อยๆเลาะซ้ายมาเรื่อยๆแล้วก็มาเบียดเข้า ผมไม่ได้ทำผิดกฎจราจรนะแต่ต้องตั้งใจ ตั้งใจวิ่งมาเรื่อยๆแล้วก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมดู มันก็ผิดบ้างนะแต่ผิดครั้งเดียว แต่มันก็ผิดนะฮะ ครับท่านผู้ชม ทำยังไงได้ ก็ต้องการถ่ายภาพท่านผู้ชมดู ให้ผู้กำกับสน.พระโขนงดู เออ ปิดได้ก็ดีฮะห้ามเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย ให้รถไปกลับรถเอา รถจะได้ไม่ติด มันติดอยู่เส้นเดียวเส้นต้องอ่อนนุชเนี่ย ศรีนครินทร์อ่อนนุชแยกศรีนุชเนี่ยมันติดอยู่ตรงนี้ทีเดียว ที่อื่นเขาไม่ติดแล้ว ที่อื่นเขามีสะพานข้ามแยก มีอุโมงค์ลอดแยกสบายสบาย มันเหลือแยกเดียวเนี่ยแยกอ่อนนุชเนี่ย แยกศรีนุชเนี่ย ดูสิครับ เช้าเย็นก็ติด ผมต้องค่อยเบี่ยงเข้าไปฮะ ต้องทำอย่างนี้ต้องถ่ายผมต้องการถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชม นะครับท่านช่วยแก้ไขด้วย